ไปเที่ยวป่าชายเลนกัน
ศูนย์ศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนยะหริ่ง ตั้งอยู่บริเวณริมคลองยามู ตรงข้ามที่ว่าการอำเภอยะหริ่ง อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าชายเลนยะหริ่ง ในอาณาบริเวณที่มีพื้นที่มากกว่า 500 ไร่ คุณจะได้สัมผัสถึงประสบการณ์ของการเดินทางธรรมชาติป่าชายเลน บนสะพานที่สร้างด้วยไม้ตะเคียนทอง ระยะทางยาวโดยรอบ 1,250 เมตร และตลอดเส้นทางจะได้สนุกกับกลุ่มไม้ในสังคมป่าชายเลนทั้งไม้ยืนต้น ไม้พุ่ม ไม้เถา และไม้ผืนล่าง ถ้าหากทุกคนอยากจะทราบถึงประวัติความเป็นมาว่าเป็นยังไงแล้วก็ เราไปฟังบทสัมภาษณ์จากพี่พนักงานที่ทำงานอยู่ที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนยะหริ่งกันเลยค่ะ ค่ะก็อยากจะถามประวัติความเป็นมาของที่นี่ค่ะว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้าง
ค่ะก็โครงการศูนย์ศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนยะหริ่งนะคะก็เกิดขึ้นเพื่อสนองงานพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะทรงครองราชย์เป็นปีที่ 50 ของพระองค์ท่านนะคะก็จะมีมูลนิธิที่สนับสนุนให้ที่ให้การสนับสนุนก็คือมีมูลนิธิชัยพัฒนามูลนิธิแม่ฟ้าหลวงแล้วก็มูลนิธิโพธานะคะประสานงานโดยคณะกปรนะคะแล้วก็พื้นที่ที่เรารับผิดชอบก็คือจะมีทั้งหมด500 ไร่แปลงที่ 1 ค่ะ
ค่ะแล้วเวลาที่ นักศึกษาหรือว่าคณะนักเรียนนักท่องเที่ยวอยากจะมาที่นี่กะมีสถานที่ที่ไหนอยากจะแนะนำให้นักท่องเที่ยวมาบ้าง
ส่วนมากก็คือจะมาทัศนศึกษาที่นี่ก่อนแล้วก็ตามด้วยบางคณะก็คือจะไปเช่ารีสอร์ทหรือไม่ก็ไปล่องเรือพอเวลาไปล่องเรือเขาก็จะขอก้าไม้จากที่นี่เพื่อไปล่องเรือ
อืม
เป็นการอนุรักษ์ภายในตัวด้วย ต้นไม้ในป่าชายเลนนะคะก็คือจะมีรากหายใจที่แตกต่างกันก็คือจะมีรากของ ถั่วขาวก็คือเขาจะเรียกว่ารากหัวเข่าอย่างสแมก็คือจะเป็นราก คล้ายแท่นดินสอจะเป็นแท่นยาวๆนะคะ แล้วก็โกงกางก็จะมีรากค้ำยันหรือรากค้ำจุนแล้วก็อีกรากนึงก็คือจะเป็นรากอากาศของต้นโกงกางค่ะ อย่างต้นนี้ก็คือจะเป็นรากอากาศของต้นโกงกาง โกงกางใบเล็กนะคะ
เลย
อุ้ยอุ้ย หอยขิงปาก ไหน นั่นที่ปากอ่ะ จริงเหรอ เออ
อยู่ตรง อย่างต้นตะบูนดำก็คือสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 นะคะทรงปลูกไว้เมื่อปี 2542 คือต้นตะบูนดำ ต้นนี้ก็จะเป็นพืชที่มีพิษในป่าชายเลนนะคะ ก็คือต้นตาตุ่มทะเล ยางมันอะเวลามันเข้าตาจะทำให้ตาบอดได้ หรือถ้าโดนผิวหนังก็จะทำให้ระคายเคือง แต่มันก็มีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราท้องผูกก็คือสามารถหยดในน้ำสัก2-3หยดเป็นยาระบายอ่อนๆ แต่ถ้าเยอะเกินก็จะเป็นยาขับถ่ายอย่างรุนแรงนะคะ นี่ หัวเหมือนกุ้ง ตัวคล้ายกั้งแล้วก็ก้างมันเหมือนปู รังมันอ่ะจะคล้ายจอมปลวก มันจะอยู่ลึกประมาณ 4-5 เมตร ออกหากินเวลากลางคืนนะคะ
ได้รับความรู้เกี่ยวกับป่าชายเลนกันไปแล้ว และถ้าหากทุกคนอยากจะล่องเรือชมป่าชายเลน ยังมีอีกสถานที่หนึ่งที่จะพาทุกคนไปล่องเรือ นั่นก็คือท่าเรือบางปูค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปฟังบทสัมภาษณ์จากพี่ๆกลุ่มบางปู Amazing Tour ซึ่งเป็นกลุ่มที่จัดตั้งขึ้นเพื่ออนุรักษ์ป่าชายเลนกันเลยค่ะ
ซอลาฮุดินเวเลนะครับก็เป็นทีมงานของ วิสาหกิจชุมชนบางปู Amazing Tour ครับ
ค่ะ อยากทราบว่าที่นี่มีความเป็นมาหรือว่าเป็นอะไรแบบไหนบ้างคะ
ที่นี่นะครับก็บางปู Amazing Tour นะครับก็เป็นถึงท่าเรือชมป่าชายเลนของตำบลบางปูนะครับ กลุ่มของเรานะครับเป็นกลุ่มเยาวชนนะครับที่อยู่ภายใต้มัสยิดอัตตาวุนบางปูนะครับเราเปิดกลุ่มนี้มาประมาณ 8 ปีแล้ว แล้วก็ การก่อตั้งการเกิดมาของท่าเรือบางปู Amazing Tour ของเราเนี่ยเกิดจากกลุ่มเยาวชนที่อยู่ภายใต้มัสยิดแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับเยาวชนในชุมชนของเราเนี่ยพอเวลา ทุกๆปีนะครับกลุ่มเยาวชนของเราเนี่ย จะเขาเรียกว่าจะมีกิจกรรมนะครับในการเยาวชนอยู่ตลอดพอเวลาทำกิจกรรมภาคฤดูร้อนเนี่ยเราต้องใช้งบประมาณในการพัฒนาเยาวชนของเรานะครับแล้วก็ เราอยู่แบบนั้นนะครับองค์กรของเราเนี่ยอยู่แบบนั้นประมาณ 10 ปีนะครับ 15 ปีในการทำเยาวชนแล้วก็
แล้วก็อยากรู้ว่าที่นี่อะค่ะ มีสถานที่ไหนที่น่าสนใจบ้างคะนอกยกเว้น
ที่บางปูของเราเนี่ย หนึ่งนะครับในเรื่องของป่าชายเลนนะครับอำเภอยะหริ่งเนี่ยติดอันดับเป็นป่าชายเลนที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็มัสยิดที่บางปูของเราเนี่ยไม่เพียงแค่มัสยิดที่เป็นมัสยิดที่มาละหมาดเพียงอย่างเดียวนะครับบางทีมัสยิดทุกที่นะครับอาจจะเป็นการมาละหมาดของคนแล้วก็กลับแต่มัสยิดของเราเนี่ย องค์กรที่อยู่ภายใต้มัสยิดประมาณ14กว่าองค์กรนะครับไม่ว่าจะเป็น
ป่าชายเลนยะหริ่งถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าไปมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ และสำหรับใครที่อยากจะไปล่องเรือสามารถทักไปที่ เพจ Facebook ล่องเรือบางปูปัตตานีได้ค่ะ อยากจะให้ทุกคนลองไปกันดูนะคะ ป่าชายเลนยะหริ่งถือว่าเป็นสถานที่ที่น่าจะไปเยือนมากๆเลยล่ะค่ะ และขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอของพวกเรากันจนจบสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย